สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวปัม๊มเผาลอยแบบรอ,อน้ำนะครับติดตั้งกับหางรถไถขับเคลื่อนด้วยเผาพีดีโอหลังจากที่คลิปที่แล้วผมได้รีวิวตัวโครงเปล่าไปวันนี้ก็จะเอามาสูบน้ำลองดูครับว่าป,ประสิทธิภาพมันจะดีแค่ไหน อันนี้คือแหล่งน้ําครับมีไม่เยอะปีนี้มันแรงมากก็เลยต้องดัดแปลงทําขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาตัวนี้ผมก็ดูจากเพื่อนที่ลงลงกันนั่นแหละครับแล้วก็เอามาดัดแปลงทําดูก็เดี๋ยวเรามาดูมาลองสูบดูกันว่าประสิทธิภาพจะดีแค่ไหน จะสตาร์ทเครื่องแล้วครับได้กะใส่มาที่รอบ750ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องเติมน้ำลงไปในนี้ครับ หน่อยนะครับน้ำในในเบ้าของปั๊มก็ยังน่าจะยังไม่พอเดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งปัจ๊จะขึ้นไหมลองให้ปั๊มมันดูดเอาเองก่อนเพราะว่าปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มแบบรอน้ำนครับ มาแล้วครับเดี๋ยวจะจะเบาจะเบา,จะเบารอบรถไถล,ลงนะครับให้ให้ต่ำสุดอ oh. อันนี้คือรอบรถไถต่ำสุดนะครับก็ออกแรงมากครับแล้ได้ดีเลยทีเดียวอันนี้อยู่ที่รอบ750ของเคอรพีดีโอนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองปรับมาเป็นรอบช้าดูเดี๋ยวจะลองปรับมาเป็นรอบช้าดูอันนี้เจ็ดห้าสิเดี๋ยวลองปรับมาเป็นรอบห้าร้ี่ ก็ยังออกแรงอยู่นะครับจะเบาลงมานิดเดียวแค่นั้นเองนี่ครับรอบเครื่องไม่ได้เร่งอะไรเลยครับอยู่ที่1นึ่พัรอบ กลับคืนมาเป็น750นะครับแรงกว่าเดิมรอบเดินเบาเหมือนกันก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับขอจเจ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจไปทำตามก็ได้ครับ อันนี้ผมก็ดูดูจากเพื่อนที่ลงใน YouTube แล้ว,ลวผมก็ทำลองดูก็ใช้งานดีมากเลยมันอยู่ที่ว่าเราจะมีแหล่งน้ำสูบหรือเปล่าอันนี้ผมจะสูบเข้านาที่นาข้างบนนี้ครับทุกปีน้ำบ่อน,นี้จะเต็มแต่ปีนี้มันแรงมากก็สูบไปก่อนครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ก็ลองดูครับหรือจะให้ผมหรือจะสั่งทํากับผมก็ได้ครับตัวโคงป่าตัวนี้ผมคำนวณแล้วอยู่ราคาไม่รวมปั๊มกับสายพานนะครับตัวคงงป่าอย่างเดียวมีโบเลเมืออะไรเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็จะอยู่ที่5,000บาทครับถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากได้ถูกตัวนี้ก็มีมี มีอีกแบบนึ่งก็คือลดเหล็กลงทําให้กระทัดรัดลงใช้เหล็กน้อยลงก็ใช้งานได้เหมือนเดิมครับนั้นก็จะจะอยู่ที่4,000กว่าบาทนี่นก็แล้วแ,แต่สั่งครับแต่ถ้าเป็นตัวแบบนี้เลยก็5,000บาทลองดูครับเพื่อนๆครับใช้งานดีเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ